เอาละครับคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่รายการเกมอย่างว่า อี พี ที่ สี่สิบแปดจุดหนึ่ง นะครับแน่นอนครับว่าเกมที่ผมนำมาอัปเดตในวันนี้ก็เป็นเกมของ อี พี ที่ สี่สิบแปด เนาะซึ่งเกมในของ อี พี เนี้ยผมพูดเลยว่าเป็นเกมที่สนุกนะคือแบบผมพูดแบบรวมๆได้แม่งได้มากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังนะว่าเกมเนี้ยมันมีอะไรที่อัปเดตมาใหม่บ้างแต่ว่าแน่นอนครับว่าผมอาจจะพูดไม่หมดเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเกมเนี้ยคืออัปเดตมาเยอะมากๆแล้วถ้าใครที่เคยเล่นใน อี พี ที่ สี่สิบแปด นะครับจะรู้ว่าไฟล์เกมนี้มันอยู่ที่ประมาณ หกร้อย เมกะไบต์เท่านั้นเองนะครับแต่ใน อี พี นี้ผมพูดเลย หนึ่งจุดเจ็ด กิกนะครับ <laughs> โอ้โหเยอะมากเลยนะคือแบบว่ามันอัปเดตมาไกลมากแล้วมันเพิ่มอะไรเยอะแยะเลยนะซึ่งผมก็ต้องนำมารีวิวใหม่เนาะแต่อาจจะไม่ได้รีวิวแบบ full ขนาดนั้นนะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่าเขาอัปเดตมาหลายครั้งแล้วนะแต่ว่าผมเนี่ยเพิ่งจะมาทำอัปเดตในครั้งนี้เนาะก็อาจจะพูดไม่หมดเนาะแต่ผมจะพูดให้คร่าวๆว่าอ่าเกมเนี่ยอัปเดตอะไรมาบ้างเนาะก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยใครที่ดูรีวิวนี้เสร็จแล้วเนาะแล้วอยากจะเล่นเนี่ยก็โหลดได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เนาะก่อนจะไปพูดถึงการรีอ่ารีวิวเนาะอ่าไม่ใช่ดิการอัปเดตเนาะเดี๋ยวผมจะพูดถึงในส่วนของตัวเกมแบบคร่าวๆก่อนนะเผื่อแบบใครไม่อยากจะไปดูใน อี พี ที่ สี่สิบแปดนะผมจะพูดแบบเอาแบบคร่าวๆนะคือแบบไม่ได้พูดแบบลงลึกอะไรมากนะว่าเกมมันแนวแบบไหนบ้างนะครับก็คือเกมเนี่ยเป็นแนวใช้ชีวิตทั่วไปเนาะซึ่งแบบคือเราเนี่ยได้รับบทเป็นแบบชายที่แบบผู้แบบมารับมาตั้งบริษัทใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเป็นหนุ่มใหม่ไฟแรงเลยเนาะก็แน่นอนว่าเราจะต้องมีแบบว่าลูกจ้างอะไรอย่างงี้นะแล้วก็รวมถึงแม่บ้านอะไรนี้อ่าแม่บ้านคนใช้อะไรประมาณนี้ด้วยเนาะซึ่งแน่นอนว่าเรื่องราวเนี่ยจะเจอกับอะไรแบบนี้เยอะนะครับซึ่งเกมเนี่ยมันดีตรงหลายอย่างด้วยนะในส่วนของ gameplay ผมผมชอบมากๆเลยคือแบบการเล่นของเขาค่อนข้างที่ตื่นเต้นนะการเลือกคำตอบอะไรเงี้ยค่อนข้างที่แบบว่าเออเล็กๆน้อยๆเขาก็เอามาให้นะซึ่งมันรู้สึกแบบเราเล่นแล้วรู้สึกแบบอินดีนะผมชอบนะเอาจริงๆในส่วนของเกมนี้นะก็แน่นอนว่าภาพเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะคือภาพเนี่ยไม่ได้อาจจะไม่ได้สุดมากนะในส่วนของเกมนี้แต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยมันดีนะครับคือรวมๆแล้วอ่ะเหมือนคอนเซปต์ของเขาอ่ะเขาพยายามที่จะให้เกมเนี้ยมันออกมาแบบว่าไม่ดูจริงจังมากจนเกินไปนะครับในส่วนของภาพนะแต่ว่าในฉาก สาม ดี เนี่ยผมพูดเลยว่าแบบโอ้โห Amazing มากเลยคือแบบสุดยอดนะคือ สาม ดี เขาทำออกมาได้ดี smooth สุดๆเลยผมชอบมากมันดีกว่าในเวอร์ชันที่ สี่สิบแปด ที่ผมเคยทำมาเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งแน่นอนนะว่ามันเลยต้องเอามาพูดกันใหม่เนาะก็น่าจะประมาณนี้ในในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะเดี๋ยวผมจะพูดถึงการอัปเดตแล้วกันว่าเขามีอะไรใหม่มาบ้างต้องบอกว่าผมจะพูดในส่วนของเวอร์ชัน ศูนย์จุดแปดจุดศูนย์ เท่านั้นนะครับเพราะว่าในก่อนหน้านี้ผมไม่รู้ว่าอะไรมาบ้างนะผมขี้เกียจเข้าไปย้อนอ่านนะครับ <laughs> ก็เนาะเอาแค่ว่าในส่วนของ อี พี นี้แล้วกันนะในส่วนของเวอร์ชันนี้แล้วกันนะครับก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยเพิ่มบทสนทนาขึ้นมาอยู่ประมาณมากกว่าสี่อ่า หนึ่งพัน หนึ่งพันสี่ร้อย บทด้วยกันนะครับซึ่งโหเยอะมากๆนะต้องเข้าใจเลยว่าแบบเยอะจริงๆนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บทเนี่ยคืออันนี้คือไม่ต่ำกว่านี้นะเออที่เขาเขียนไว้นะครับแล้วก็แน่นอนว่ามีการเพิ่มรูปภาพมาอีกแปดร้อยกว่าภาพนะครับคือแปดร้อยอัพเออนะครับเป็นภาพอะไรต่างๆนะเพราะว่ามันต้องมีบทใหม่มันก็ต้องมีฉากใหม่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ การเพิ่มฉากแอนิเมชันนะ อ่าขึ้นมาอีกประมาณ เจ็ดสิบ กว่าแอนิเมชันด้วยกันนะเยอะมากเลยนะเออรวมถึงฉาก สาม ดี ต่างๆด้วยนะครับคือทำออกมาได้แบบโอ้โหดีมากๆเลยรวมฉากอย่างว่าด้วยนะจากเดิมที่เยอะอยู่แล้วนะครับก็เยอะไปอีกนะโอเคไหมเออต้องบอกว่าประมาณนี้นะในส่วนการอัปเดตของเวอร์ชันนี้นะซึ่งจริงๆเนี่ยเขาอัปเดตอะไรมาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็จะพูดในในส่วนของตรงนี้แล้วกันในส่วนการให้คะแนนของเกมนี้ที่ผมให้นะครับจากเดิมเนาะจากเดิมเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับแต่ว่าจากตรงนี้นะผมเพิ่มมาให้เยอะเลยนะในส่วนเนื้อเรื่องผมให้ไปที่สิบนะครับในส่วนด้านเรื่องภาพเนี่ยผมให้ไปที่เก้าเท่าเดิมนะคือภาพของเขาก็ทำออกมาดีนะแต่ก็ยังอยู่ในเรทเก้าอยู่นะครับเก้าเต็มสิบเนาะผมว่าไม่ได้น้อยอยู่แล้วนะเกือบจะเต็มอยู่แล้วเนาะ <laughs> นะครับส่วนเสียงเนี่ยผมก็เพิ่มมาให้นะให้เป็นหกนะครับเพราะว่าเขาปรับเสียงเรื่องอ่าการที่เขาเรียกว่าเสียงประกอบอะไรทั่วๆไปเนี่ยเขาทำออกมาดีขึ้นเยอะมากเลยนะซึ่งดีกว่าในเวอร์ชันที่ก่อนๆเยอะเลยนะครับถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะ แล้วก็ในส่วน gameplay ครับผมก็เพิ่มให้เหมือนกันเป็นที่เจ็ดนะครับเพราะว่าเขาเพิ่มในส่วนของการเล่นอะไรต่างๆเพิ่มมาเยอะแยะเนาะซึ่งอันนี้ผมอยากให้ทุกคนเข้าไปเจอเองเนาะเพราะว่ามันถ้ามันพูดเนี่ยมันเยอะจริงๆนะครับพูดไม่หมดหรอกแน่นอนว่าเกมนี้มันเยอะนะครับอัปเดตมารอบนี้จากหกร้อยเมกะไบต์เป็น หนึ่งจุดเจ็ด กิกนะฮะก็คิดเอาแล้วกันคุณผู้ชมนะครับก็ในส่วนของคะแนนรวมเนี่ยผมที่ผมให้ไปก็คือเก้าเต็มสิบนะซึ่งถือว่าดีมากๆเลยดีแบบดีสุดๆเลยนะครับถือว่าเป็นเกมที่อีกเกมที่ผมจะต้องเล่นให้จบให้ได้นะครับ <laughs> นะครับก็ยังเล่นไม่จบเนาะเอาจริงก็เล่นไปได้เยอะได้ไกลแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะพยายามเล่นให้จบก่อนนะครับเกมนี้มันสนุกจริงๆนะก็ลองกันดูฮะเกมนี้มีหลากหลายแนวผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะชอบนะครับจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะ <laughs> โอเคน่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับ อี พี ที่ สี่สิบแปดจุดหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ใน อี พี ที่เอ่อหกสิบเก้า เออนะครับเริ่มเป็นเกมใหม่เนาะใน อี พี ที่หกสิบเก้านะว่าจะเป็นเกมอะไรเนาะก็ติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้สนุกแล้วก็ enjoy ครับผม